สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับ โดยติดตั้งเป็นโคมไฟสปอตไลท์นะครับ ขนาด 200 วัตต์นะครับ เป็นแสงเหลืองหรือว่าแสง warm white นะครับ ก็ใช้สำหรับรอบองค์เจดีย์ 4 ดวงนะครับ ใช้สำหรับเป็นแสงให้กับผู้ปฏิบัติธรรมมาเดินจงกรมนะครับ สถานที่แห่งนี้ที่ติดตั้งเป็นวัดป่าปฐมชัย จังหวัดนครปฐมนะครับ ยังไงผู้ที่สนใจมาปฏิบัติธรรมก็สามารถติดต่อกับทางวัดได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากผลงานให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมด้วยนะครับ ก็อาจเป็นแนวทางในการไปติดตั้งที่รอบบ้านของลูกค้าเองนะครับ แสง warm ก็คือให้ความสว่าง พอสมควรนะครับ ไม่แสบตาเหมือนแสงขาวนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ